บนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟพลักดันให้มึงสู่ทางจะไกลแสงไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝันอย่าผิดวหวังไอฝันฟ้าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ม ตีนงยืนยืนบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับลังอย่าหยุดยังกับศรัทธาไม่เป็นดยงฝันอย่าผิดหวางให้ฝันฝาถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ล้างลามึงจงฟังให้ดีถ้ายีนยืนบนผ้าสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยังกับศรัทธา